มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย พอได้ลองใหม่ๆไม่เคยเบื่อสักที บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
เอาเล่มไหนดี
เอาเหรอไม่เอาดีกว่า
เอาเล่มนี้ไหม
หนังสือเรียนอันงั้นเอาอันนี้แหละไป ดวงจันทร์เป็นดั่งราชินีของท้องฟ้ายามค่ำคืน ดวงจันทร์นั้นช่างเปล่งประกาย และเมื่อแสงจันทร์ต้องสิ่งใดสิ่งนั้นก็เปล่งประกายไม่ต่างจากเงินยวง มันอยากให้ มีคนมาหา ดวงจันทร์มันไปหาไดโนเสาร์ด้วยอะ
โอ้ แล้วทำไมเขามีหลายคนล่ะ
เราว่ามันมีดวงเดียวนะ
คนนี้น่าจะคือเขานะ
แต่เราว่าทุกดวงมันคือเขาหมดเลยนะ
คนรอบข้างคือเพื่อนเขาเหรอ
เราไม่รู้อ่ะ เขาคือเพื่อนเหรอ เราว่ามันน่าจะมีแค่เขาคนเดียวนะ
แต่เขาจะมาเปลี่ยนร่างเร็วๆอย่างนี้ได้ไงอะ
ใช่ใช่เขาก็เปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆทุกคืน
คนนี้เขายิ้มนิดนึงแล้วก็ไม่มีแสงเลย คนนี้ เขาก็
เขามีแสงแค่นิดเดียวอ่ะ ตรงนี้มันหายไปอ่ะ อันนี้มันเห็นครบหมดเลย
ชึบ
เราเคยเห็นพระจันทร์แค่แบบกลมๆอย่างเดียว
เราเคยเห็นครึ่งครึ่งหนึ่ง โห แป๊บเดียวจัง ไหนอะพระจันทร์น่ะ โอ้นั่นไงพระจันทร์
นั่นไง พระจันทร์ มันไม่เหมือนกับของเราเลยอ่ะ
ไม่เหมือนกับของเราด้วย ไม่เหมือนเลยอ่ะ เอ๊ยยังไงกันล่ะเนี่ย ดวงจันทร์มีหลายดวง หรือมันมีดวงเดียว แต่แปลงร่างได้หรอ
ฮ่าฮ่าเข้ามาในอวกาศแล้วสินะ เอ๊ะ มองไม่เห็นเลยอ่ะ มืดมืดดวงจันทร์อยู่ไหนนะ อะอะไรตรงนั้นใช่ดวงจันทร์ไหมนะเปิดไฟหน่อย ฮ่านั่นดวงจันทร์ตรงนั้นใช่ไหม จริงๆแล้วดวงจันทร์ไม่มีแสงหรอเนี่ย ดวงจันทร์กลมๆผิวดูขรุขระมันหมุนรอบตัวเองอยู่ด้วย แล้วก็หมุนพร้อมกับโลกด้วยนะ เอ๊ะเหมือนคุณดวงจันทร์มีดวงเดียวนะแต่เหมือนกำลังแปลงร่างไปมาเหรอ อ้าวไม่ใช่เหรอแล้วมันยังไงล่ะ คุณดวงอาทิตย์นี่ กำลังส่องแสงสว่างเลยล่ะ อ๋อรู้แล้วเพราะคุณดวงจันทร์และโลกของเราหมุนรอบดวงอาทิตย์ไปพร้อมกันเลยไม่ได้โดนแสงจากคุณดวงอาทิตย์ทุกด้านพอด้านไหนที่โดนแสงจากคุณดวงอาทิตย์เราก็เห็นเป็นเงาสว่าง แต่ด้านไหนไม่โดนแสง เราก็เห็นเป็นเงามืดๆพอเรามองจากโลกก็เลยเหมือนเห็นคุณดวงจันทร์ดูเปลี่ยนร่างได้สินะ
จะทำดวงจันทร์ใช่ไหม
ดวงจันทร์มันต้องเป็นวงกลมเป็นหยักหยักขรุขระ
ดวงอาทิตย์ต้องเป็น กลมๆแล้วก็มีแฉกๆออกมา ดวงจันทร์ต้องหมุนอยู่ตลอดเวลา อืม แสงดวงจันทร์มันอยู่แค่ครึ่งเดียวมันก็เลยเห็นดวงจันทร์แค่ครึ่งเดียว มองมุมนี้มันก็เห็นแค่ครึ่งดวง คราวนี้มันเห็นอยู่แค่นิดเดียวเนาะเห็นไหม แค่นิดเดียว
มันเกือบเต็ม
มันเกือบแสงที่เห็นมันเกือบจะเต็มละ มันเหลือครึ่งเกือบ เกินครึ่งดวงไปนิดนึงอะ เวลามองดวงจันทร์หลายๆมุมอะดวงจันทร์มันก็จะเห็นต่างกัน
มันไม่เท่ากันไม่เหมือนกันเลย
มัน
จันเอ๋ยจาเจ้า รูปร่างแบบไหนกันเล่า แต่ละคืนเพื่อนเพื่อนเห็นคุณดวงจันทร์รูปร่างไหนกันบ้างนะ ออกไปสำรวจคุณดวงจันทร์เพราะว่ารูปหน้าตาของคุณดวงจันทร์ในแต่ละคืนห้าคืนนะ แล้วถ่ายรูปสมุดบันทึกหน้าตาของคุณดวงจันทร์ที่ว่าของเพื่อนๆมาอวดกันหน่อย ใครทำเสร็จแล้วรีบส่งมานะทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ห้าคนแรกที่ส่งเข้ามา จะได้รับพวงกุญแจตุ๊กตาสุดน่ารักแบบนี้เลย พวกเรารอดูดวงจันทร์ของเพื่อนๆอยู่นะ
มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยาก